สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ชาวแฟนเพจและช่อง YouTube Aimmilin Training ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ วันนี้นะคะ เอ็มจะมานำเสนอเทคนิคดีๆค่ะ ในการตั้งไฟล์รูปภาพเพื่อนำไปพิมพ์ลายบนผ้าจริงค่ะ ก็มีเทคนิคนะคะที่พลาดไม่ได้เลย แล้วก็เอ็มได้คำถามจากแฟนเพจมาเยอะพอๆกับการทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ดังนั้นเนี่ย topic นี้ใครที่อยากจะออกแบบลายผ้าเป็นของตัวเองห้ามพลาดเลยค่ะ คำถามอันดับหนึ่งเลยนะคะ วิธีการตั้งค่ารูปภาพที่เป็นลายผ้าแบบสำเร็จอะเราจะต้องตั้งค่าในโปรแกรมอะไร ใช้ความละเอียดเท่าไหร่ เป็นคำถามยอดฮิตติดลมบนอันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องเอ็มต้องอธิบายเบื้องต้นก่อนนะคะว่าการออกแบบลายผ้า แหล่งที่เราจะไปทำลายผ้าก็มีอยู่สองแหล่งหลักๆนะคะ อันนี้คือตัดการออกแบบเองไปก่อนก็คือการซื้อลายผ้าแบบสำเร็จตามเว็บสต็อกทั้งหลายนะคะ ที่แบบเป็นแพ็กเกจ เอ็มเคยทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อลายผ้าไว้แล้ว เดี๋ยวเอ็มแปะลิงก์ที่ใต้ description นะคะ แล้วก็การจ้างดีไซเนอร์ออกแบบลายผ้าค่ะ แต่ผลที่ได้นะคะก็อาจจะแตกต่างแตกต่างกันเรื่องของราคา แต่สิ่งที่ได้ก็คือเป็นไฟล์ภาพสองชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือไฟล์แบบ JPEG นะคะ แล้วก็ไฟล์แบบ Illustrator หรือว่าเป็น Photoshop ก็ประมาณสามสกุล แล้ววิธีการตั้งค่านะคะ เอ็มก็อยากให้เพื่อนๆนำสมุดปากกามาจดไปพร้อมๆกันค่ะ ไปดูกันเลย ภาพที่ได้จากการจ้างดีไซเนอร์หรือว่าไปซื้อภาพสต็อกมา ก็จะมีแบบขนาดใหญ่เนาะประมาณมาตรฐานนะ ห้าพันคูณห้าพัน พิกเซล แล้วก็เป็นแบบเวกเตอร์ เอ๊ะ แล้วภาพแบบเวกเตอร์คืออะไรคะ ภาพแบบเวกเตอร์นะคะ เป็นภาพที่สามารถปรับขนาดไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่ขยาย หรือจะเล็กสุดๆ ได้หมดโดยที่ไม่สูญเสียความละเอียดค่ะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณได้ไฟล์ พี เอส ดี Photoshop หรือ JPEG เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณมีพื้นฐานการใช้ Photoshop เบื้องต้นอยู่บ้าง เอ็มก็แนะนำให้ไปเข้า Photoshop อย่างของเอ็มอะใช้ Photoshop Open รูปภาพนั้นมานะคะ อาจจะเป็นภาพใหญ่หรือว่าเป็นแบบเวกเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เอ็มจะมาบอกขนาดของการพิมพ์ผ้าค่ะ อ่ะ อันนี้คือขนาด เอ สี่ นะคะ เวลาที่เราพิมพ์ผ้าภาพหนึ่งภาพ นะคะ คือ pattern แบบ seamless หรือว่าเป็น pattern แบบต่อเนื่อง ก็ต้องมีการมาต่อต่อต่อลายกันไปเรื่อยๆ แต่บางโรงงานเขาจะต่อลายให้เราเองค่ะ มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ให้เราต่อลายเอง ซึ่งส่วนมากเนี่ยการแข่งขันสูงเนาะเขาก็ยอมทำให้เราอะเพียงแต่เราจะต้องเซตค่าลายแบบหนึ่งภาพก่อนที่จะต่อให้เขาโดยเสร็จสมบูรณ์ก่อนค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเซตอันดับแรกเลยก็คือ ประเภทของสีค่ะ ส่วนมากนะคะ เวลาที่เราโหลดหรือซื้อภาพมา มันจะเป็น ซี เอ็ม วาย เค โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ในการใน Photoshop ว่ามันเป็นแบบ อาร์ จี บี หรือเปล่า ถ้าเป็น อาร์ จี บี ให้เปลี่ยนเป็นแบบสกุล ซี เอ็ม วาย เค ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะต้องถามตัวเองว่าคุณจะนำลายไปทำอะไรค่ะ เวลาที่เราตัดชุดเนี่ย ลายผ้าประเภทนี้ส่วนมากนะคะ คือขนาด เอ สี่ เอ สี่ คือขนาดนี้ นะคะ แต่ถ้าลายขนาด เอ สาม เนี่ยก็คือใหญ่กว่า เอ สี่ ก็จะเป็น เอ สี่ ต่อกัน สี่ แผ่น นึกสภาพนะ พยายามจินตนาการ เอ สี่ ต่อกัน สี่ แผ่นคือ เอ สาม ส่วนมากจะไว้ทำเป็น ผ้าคลุมเตียง หรือผ้าปูโต๊ะ ผ้าคลุมทีวี ชุดกิโมโนยาวๆ เพราะว่ายิ่งลายใหญ่ยิ่งสวย ถ้าตัดชุดกระโปรงปกติคือ เอ สี่ ขนาดนี้ค่ะ แต่ถ้าไปตัดชุดเด็กหรือว่าชุดคู่แม่ลูกนะคะ ชุดของน้องก็เบบีเล็กๆเนาะ ก็จะเป็นลายขนาด เอ ห้า ขนาดนี้นะคะ เราสามารถตั้งขนาดลายใน Photoshop ได้เลยค่ะ เราตั้ง เอ สี่ ใน Photoshop ขนาดจริงที่พิมพ์ออกมามันก็จะเท่ากับขนาดนี้เลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็พูดถึงชุด ชุดที่ขนาดของลายที่เราใช้ ถ้าเป็นชุดเด็กชุดคู่แม่ลูกก็จะเป็น เอ ห้า ค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะไปทำถุงมือถุงเท้านะคะ มันก็ต้องเล็ก ถุงมือถุงเท้าแมสเนี่ยจะใช้ลายขนาดเดียวกันก็คือ เอ หก ค่ะ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ เอ ห้า เป็นไงคะ ขนาดสัดส่วนที่เอ็มเปรียบเทียบให้ตามกระดาษแผ่นนี้น่าจะเห็นภาพกันขึ้น โอเคไหมคะ หลังจากเราตั้งค่าขนาดเสร็จ แล้วก็สกุลของภาพเสร็จนะคะ ซี เอ็ม วาย เค จะเลือกเป็นขนาด เอ สี่ เอ ห้า เอ หก หรือ เอ สาม ก็แล้วแต่ แล้วก็แล้วแต่คุณนะคะ นี่ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วในการตั้งขนาด ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ลองเอาแว่นขยายใน Photoshop ซูมเข้าไปในระดับลึกเลยว่าภาพแตกหรือเปล่า ถ้าเราไปซื้อภาพมาส่วนมาก มันค่อนข้างที่จะคมชัด แต่ถ้าเราไปจ้างดีไซเนอร์ออกแบบมา ก็ต้องตรวจดูอีกทีนะคะ แต่ส่วนมากก็คือเขาจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเราบอกว่าเราอ่ะจะใช้ลายไปพิมพ์ลายผ้า เขาจะต้องออกแบบให้มีความละเอียดสูงที่สุดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของความละเอียดภาพนะคะ ภาพทุกภาพก่อนที่จะส่งให้โรงงาน ต้องตั้งความละเอียดเป็น สามร้อย ดี พี ไอ ค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่าความละเอียด เอ็มก็จะแปะลิงก์แนบไปใต้ description นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาวิธีการได้แบบง่ายๆเลยค่ะ สรุปนะคะ การที่เราได้ภาพมาหนึ่งภาพสำหรับไปพิมพ์ลายผ้า ก่อนที่จะต่อลายให้ ก่อนที่เราจะส่งให้โรงงานต่อลายนะคะ มีสามสิ่งที่จะต้องตั้งค่าหลักๆค่ะ ก็คือตระกูลของสีค่ะ เราใช้ ซี เอ็ม วาย เค ขนาดของลายค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้พื้นฐานการย่อขนาดลายเป็น เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก นะคะ แล้วก็สุดท้ายความละเอียดของภาพค่ะ เราใช้ความละเอียดทั้งหมด สามร้อย ดี พี ไอ แล้วก็พยายามบันทึกไฟล์นะคะ การที่จะส่งให้โรงงานถ้าคุณมีหลากหลายลายเพื่อไม่ให้หลง ให้พยายามตั้งชื่อเป็นรหัสของลาย หรือเป็นชื่อเรียกของลาย เช่น ลายนกขุนทองสีเขียว ลายดอกไม้บานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองพยายามทำให้เราสามารถจำได้ง่ายนะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราส่งไปให้โรงงานได้เลยค่ะ วิธีการส่งก็คือเซฟนะคะ จะเป็น เอ ไอ หรือจะเป็น JPEG ก็ได้ แต่ถ้าภาพที่เราโหลดมาตอนแรกเป็น เอ ไอ แล้วก็เซฟเป็นแบบ เอ ไอ เหมือนเดิม แต่ถ้าภาพที่โหลดมาเป็น JPEG แล้วก็ใช้สกุลภาพเดิมค่ะ แล้วหลังจากนั้นโรงงานก็จะนำลายผ้าของเราไปลองต่อลายให้เราดู แล้วก็ก่อนที่จะพิมพ์บนผ้าจริงนะคะ โรงงานเขาก็จะมีเศษผ้า ที่เขาจะต้องคอย test สี test ลายให้เราก่อนค่ะว่าสีที่ออกมาประมาณนี้มันโอเคไหมคะ โดยทั่วไปนะคะ โรงงานเขาจะ test สี test ลายให้เราฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราจะสั่งเขาพิมพ์อยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าบางโรงงานไม่ test สีฟรีอาจจะต้องต่อรองนิดหนึ่งเนาะว่า เออพี่คะ ถ้าอยากจะให้ test ลายผ้าให้ฟรีก่อน เอาเป็นแบบ test ขนาดหนึ่งภาพแบบนี้ค่ะ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก test แบบหนึ่งภาพออกมาก่อน เพราะว่าเราจะได้ประเมินว่า เออ สีประมาณเนี้ยเราโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราจะได้ปรับในไฟล์คอมพิวเตอร์ก่อน ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขาค่อนข้างที่จะ sensitive นะคะ ถ้าสีของลายผ้าในไฟล์คอมมันไม่เหมือนกับสีที่ออกมาจริงๆ ยังไงการ test ลายก่อนเป็นอันดับแรกก็เป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ เป็นยังไงคะ หัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งค่าไฟล์ภาพก่อนที่จะส่งให้โรงพิมพ์ พยายามศึกษาก่อนที่จะทำจริงนะคะ เพราะว่าเอ็มไม่อยากให้ทุกคนพลาดที่จะต้องเสียค่าซื้อลายก่อน เสียค่าพิมพ์ เสียค่าผ้า มันจะเสียรวดเดียวหลายต่อ พยายามศึกษาแล้วก็ test ลายผ้าเป็นอันดับแรกค่ะ อย่าลืมดูคลิปกันให้จบนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆ สามารถนำไปดัดแปลงนำไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจจริงๆได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊าย